สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกับช่องพาไปมั่วชาแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลจะนำพาท่านผู้ชมไปดูสุดยอดวัตถุมงคลของ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนั้นนะครับที่เอามาให้ดูวันนี้นั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาริกาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับก็คือสาริกา รุ่น 2 ของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกนะครับต้องบอกว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับราคาข้ามหลักแสนไปแล้วนะครับเป็นแสนกว่า 200,000 ไปแล้ว นะครับต้องบอกว่าด้วยพุทธคุณเนี่ยนะครับที่เป็นที่ประจักษ์ต่อผู้ใช้ นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นความ เมตตานะครับการเจรจาค้าขาย มหาเสน่ห์นะครับต้องบอกได้ว่าเป็นพระที่ดีเลยทีเดียวนะครับ สาริการุ่น2นะครับเนื้อผงซุ้มเปลวไฟแบบนี้นะครับซุ้มเปลวไฟ เราให้มีให้ดูทั้งคู่เลยนะครับด้านนี้เป็นของชุดกรรมการนะครับที่มีลง ทองไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นชุดของที่ ธรรมดานะครับราคาพอๆกันนะครับ สาริการุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2533นะครับในพิธี พระพุทธเจ้าเปิดโลกปลุกเสกโดยหลวงพ่อสนิทนะครับพร้อมกับเต่ากริ่งนะครับเต่ากริ่งก็คือวัตถุมงคลอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ามีความนิยมนะครับเคยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วสำหรับคลิปที่แล้วนะครับสำหรับเต่ากริ่งแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแล้วก็มีสาริกาคู่โลหะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับมีความ ดีไม่แพ้กันเลยนะครับแล้วก็มีผ้ายันนะครับ สร้างตามตำรานะครับด้วยผงวิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นผงปัทมังนะครับผงอิทธิเจนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเกษานะครับกาฝาก108นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าหลวงปู่เนี่ยนะครับ ภาวนาปลุกเสกอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ ใช้แทนรุ่นแรกได้อย่างสนิทใจเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเนื้อผงตรงนี้นะครับมีส่วนหนึ่งที่เป็นของรุ่นหนึ่งเนี่ยเอามาผสมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าเนื้อผงนะครับก็คือเรื่องของ ทันการปลุกเสกของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดบ้างนะครับว่ารุ่นนี้รายละเอียดเขาจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เลี่ยมกรอบจากวัดเลยนะครับตรงนี้ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 แล้วแต่สภาพแล้วแต่พระนะครับแล้วแต่การเช่าหาบูชากันแต่อีกไม่นานนะครับผมเชื่อว่าราคาเนี่ยต้องโดดขึ้นไปสูงแน่นอนต้องบอกว่าตอนนี้นะครับที่วัดนะครับเป็นที่ฮือฮาไม่ว่าจะเป็นในโลกโซเชียลหรือ ตาม TikTok ต่างๆนะครับเรื่องของการ ไปขัดจระเข้โทนนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของสิ่งที่อยากได้อยากขอไว้นะครับประสบความสำเร็จนะครับทีนี้มาดูรายละเอียดนะครับ <coughs> ทีละองค์นะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับจะสังเกตได้ว่า เป็นนก2ตัวหรือนกสาริกา นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นซุ้ม เปลวเพลิงนะครับที่บอกไปนะครับถ้าเป็นชุดธรรมดาก็จะไม่มีสีทองเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็นชุดที่เป็นกรรมการก็จะมีสีทองเพิ่มเติมราคาก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับด้านหน้า <coughs> จะเขียนว่าวัดลำบัวลอย นะครับแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ด้านหลัง จะเป็นอย่างนี้นะครับเขียนว่าวัดลำบัวลอยเช่นเดียวกัน นะครับ การเช่าหาบูชาตอนนี้ก็มีในส่วนของของปลอมออกมาแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าของปลอมเนี่ยดูง่ายมากๆนะครับเนื่องจากว่าตัวหนังสือแล้วก็พิมพ์นะครับค่อนข้างที่จะ บวมนะครับแล้วก็ไม่เหมือนกับของแท้เลยนะครับวันนี้ก็เลยนำของแท้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับว่าของแท้จริงๆแล้วเป็นแบบนี้นะครับผมซูมเข้าไปนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นที่เนื้อผงตรงนี้นะครับ เป็นจุดๆนั่นคือผงพุทธคุณที่หลวงพ่อท่านได้ใส่ลงมาอย่างที่บอกก็คือมีผงปัทมังผงอิทธิเจเกษาแล้วก็กาฝากทั้ง108นะครับ จัดสร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นกรรมการนะครับสวยเลยทีเดียว นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ปกตินะครับที่เป็นไม่ใช่ชุดกรรมการนะครับก็เหมือนกันครับแค่เพียงแต่ว่าไม่มีสีทองที่ อยู่ที่ซุ้มตรงนี้นะครับด้านหน้า ตรงนี้นะครับด้านนี้จะเขียนวัดลำบัวลอยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเนื้อผงเนี่ยมี ผงวิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเช่าหาบูชาตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะครับแล้วแต่ความสวยนะครับแล้วแต่ ผู้มีจิตศรัทธาที่ว่าจะเช่ากันนะครับ ต้องบอกว่า ราคาเท่าไหร่ก็ไม่แพงนะครับสำหรับคนที่พร้อมนะครับตรงนี้ นะครับแบบนี้เขาเรียกว่านกเหล็กนะครับจัดสร้างในวาระเดียวกันนะครับเป็นนกเงินกับนกทองเห็นไหมครับมีสีทองแล้วก็มีสีเงินนะครับด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า วัดลำบัวลอย นะครับตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับอันนี้น่าจะยังไม่มีปลอมนะครับ ตรงนี้ด้านล่างเขียนว่าจังหวัดนครนายก นะครับ ครับในส่วนของ สาริกานะครับทั้ง3 องค์นี้นะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับส่วนหนึ่งนะครับของพระของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากเช่าบูชานะครับ หรือ สนใจนะครับมาคุยกันว่าตรงนี้ปลอมตรงนี้แท้นะครับ ก็ลองสามารถที่จะคุยหรือว่าติดต่อเข้ามาได้ ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับต้องขอฝากความรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ต้องขอกล่าวคำว่าบุญรักษาสวัสดีครับ